สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูธราพรเช่นเคยนะคะ กับบทเรียนวิชาภาษาไทย ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านคอโคนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องสระอะกันต่อค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาทบทวนคำที่ประสมสระอะที่มีหนึ่งพยางค์และสองพยางค์กันก่อนนะคะ พรออะพระ สรออะสะ ชออะชะ นออีนี ชะนี กออะกะ ลออาลา กะลา ตออะตะ ปออูปู ตะปู สออะสะ ดออือดือ สะดือ กรออะกระ ทออะทะ กระทะ กรออะกระ บออะบะ กระบะ ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านกันเป็นประโยคกันนะคะ ชออะชะ ชะนี จออะจะ ชะนีจะมาหาตาสี ปออะปะ ชะนีมาปะผี จออะจะ ชะนีจะตีผี ทออะทะ ชะนีปะทะผี กออะกะ ตาสีดูผีกะชะนี ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านคำที่ประสมสระอะที่มีสามพยางค์กันนะคะ เด็กๆฝึกอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ มานะมา หาตะปู ดูดีดี อาทาสี ปีระกา อาถูหู ชะนีมา หากะลา มาปะงู ตาสีดู งูปะกา กะชะนี สำหรับกิจกรรมวันนี้ให้เด็กๆฝึกอ่านคำที่ประสมสระอะที่มีสามพยางค์ในหนังสืออ่านออกเขียนได้ที่หน้า สามสิบสาม นะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีปลาในโถ นี้นะคะ ระบายเฉพาะปลาที่มีคำประสมด้วยสระอะเท่านั้น เมื่อระบายเสร็จแล้วให้เด็กๆลองนับว่ามีปลาที่ประสมด้วยสระอะอยู่ทั้งหมดกี่ตัว เมื่อนับได้แล้วให้เขียนลงไปที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ บทเรียนสระอะของเรา คุณครูจะทบทวนอีกครั้งนะคะ สระอะเป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ อ่านซ้ำ ย้ำทวนบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็จะคล่องเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูคงต้องขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย